วะโตยสุเยทังธรรมจาริสุปนาทินังกายกัง
และนี่เป็นแม่พิมพ์นะครับ ที่ แกะนะครับโดยแบบเราเห็นนั้น เป็นแบบนี้นะครับ
อายสมโตโกทัญญาสัญญาโกทัญญ
สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมอยู่ที่โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยนะครับแล้วก็อยู่ด้านข้างนะครับส่วนใหญ่ชาวสวนกุหลาบเราจะเรียกตึกยาวนะครับซึ่งปัจจุบันก็เป็นพิพิธภัณฑ์การศึกษานะครับและวันนี้นะครับจะมีการทำนะครับ พระสมเด็จนะครับหลวงพ่อสวนกุหลาบนะครับโดยนะครับผมเองเนี่ยได้นำองค์ความรู้แล้วกันนะครับที่ใช้ในการสร้างพระสมเด็จนะครับในสมัยสมเด็จพระจารย์โตนะครับเข้ามานะครับในการร่วมนะครับในการสร้างนะครับมวลสารในวันนี้นะครับโดยการทำครั้งนี้นะครับก็ได้ดำเนินโครงการนะครับผ่านทางโรงเรียนนะครับรับทราบแล้วก็เพื่อที่ได้นำเงินนะครับในการบริจาคนะครับในการทำบุญเมื่อพระสร้างเสร็จแล้วนะครับเข้าสมทบทุนนะครับในการบูรณะนะครับตึกยาวนะครับซึ่ง มีอะไรอีกหลายๆอย่างนะครับที่จะต้องทำนะครับจะต้องดูแลนะครับโดยการนี้นะครับต้องแจ้งทุกท่านด้วยว่าผมเองนะครับเป็นศิษย์เก่าที่โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยนะครับเลขประจำตัวสามเจ็ดแปดเก้าแปดนะครับก็ ยินดีอย่างยิ่งเลยนะครับร่วมแล้วเดี๋ยวมีรุ่นพี่นะครับอีกหลายท่านนะครับที่จะช่วยกันนะครับแล้วก็กลุ่มผู้ปกครองด้วยนะครับของโรงเรียนนะครับ ฉะนั้นเดี๋ยวจะเรียนเชิญทุกท่านนะครับได้ติดตามได้รับชมครับส่วนหนึ่งก็ได้รู้กระบวนการด้วยที่จะทำและมีความตั้งใจเป็นอย่างยิ่งครับที่จะทำให้ได้มาซึ่งนะครับพระนะครับที่มีมวลสารที่สมบูรณ์และกระบวนการหรือวิธีการสร้างนะครับ ใกล้เคียงนะครับกับในอดีตมากที่สุดโดยวันนี้นะครับเป็นวันที่เก้าเดือนเก้านะครับปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับก็ถือเป็นงานมงคลอย่างยิ่งนะครับเป็นวันที่เป็นมงคลนะครับในการที่เราจะร่วมกันนะครับ ทำนะครับสร้างนะพระสมเด็จโดยวันนี้นะครับจะมีพิธีนะครับในการอธิษฐานจิตนะครับในการสร้างพระโดยจะมีแม่พิมพ์นะครับที่แกะแล้วนะครับทำการเบิกเนตรนะครับแล้วก็มวลสารต่างๆนะครับที่จะนำมาใช้ในการสร้างนะครับพระสมเด็จหลวงพ่อสวนกุหลาบนอกจากนั้นยังมี พระสมเด็จที่นะครับแตกหักเข้ามาร่วมเป็นส่วนผสมด้วยนะครับเพื่อให้องค์ประกอบนั้นมีความสมบูรณ์อย่างยิ่งครับ
มวลสารที่ใช้นั้นมีชอล์กเก่าที่ผ่านการใช้โดยคุณครูพบที่ตึกยาวเป็นสื่อกลางการถ่ายทอดความรู้ให้กับลูกศิษย์ นอกจากนั้นยังมีอิฐ ที่เป็นรากฐานอันสำคัญในการก่อสร้างตึกอาคารหลังยาวตึกนี้ โดยการสร้างพระสมเด็จพิมพ์ดังกล่าวนั้น จะถอดแบบพุทธศิลป์มาจากหลวงพ่อสวนกุหลาบ ซึ่งเป็นพระพิมพ์เชียงแสน นี่คือภาพต้นแบบในการปั้นพิมพ์ การปั้นพิมพ์นั้นได้จัดให้พิมพ์นั้นอยู่ในสัดส่วน Golden Ratio หรือสัดส่วนทองคำ ตามแบบของพิมพ์สมเด็จวัดระฆัง ซึ่งถือว่าเป็นพุทธศิลป์ที่สวยที่สุด หลังจากได้ต้นแบบแล้วก็นำมาแกะเป็นแม่พิมพ์โลหะ โดยแม่พิมพ์โลหะนั้น จะถอดพุทธศิลป์เชียงแสนจากหลวงพ่อสวนกุหลาบ โดยมีใบหน้าลักษณะเหมือนผลมะตูมและเป็นปางมารวิชัย โดยพุทธพิมพ์นั้น พระจะมีฐานสามชั้น ซึ่งสื่อถึงศีลสมาธิปัญญา หรือเรียกว่าไตรสิกขา มีเส้นแซมสองเส้น สื่อถึงสติและปัญญา โดยพระเกศ หรือพระรัศมีเปลวนั้นจะทะลุซุ้ม หมายถึงการทะลุอวิชชา สอดคล้องกับพุทธศาสนสุภาษิตประจำโรงเรียนคือ สุวิชาโนภวังโหติ ผู้รู้ดีเป็นผู้เจริญ
ถุงที่เห็นนี้นะครับจะประกอบด้วยแร่เหล็กต่างๆนะครับเหล็กน้ำพีแร่ดอกมะขามนะครับ แล้วก็แร่เหล็กนะครับรวมถึงครับเป็นนี้เป็นทองคำเปลวแท้นะครับทองคำเปลวแท้นะครับ แล้วก็มี นี่นะครับดินต่างๆนะครับ รวมทั้ง แร่ดอกมะขามนะครับ
บริเวณพิธีนะครับ อยู่ที่ห้องสถาบันพระมหากษัตริย์อาคารเรียนตึกยาวนี้นะครับ แล้วก็ จะมีพานนะครับที่ประกอบด้วย มวลสารต่างๆนะครับ ที่จะมาใช้ในพิธีอธิษฐานจิตนะครับ โดยมีเริ่มต้นนะครับ สายสิญจน์ก็จะผูกที่แม่พิมพ์นะครับ แล้วก็โยงใยไปพานต่างๆ โดยมีองค์ประธานนะครับ เป็นพระรูปนะครับ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ แล้วก็หลวงพ่อสวนกุหลาบนะครับ
นี่คือบริเวณพิธีนะครับอยู่ในห้องนะครับในตึกยาวนะครับแล้วก็ได้มีนะครับรุ่นพี่นะครับ ในการเตรียมการนะครับเดี๋ยวผมสัมภาษณ์นิดนึงครับสวัสดีครับ ครับพี่โตครับ
ครับผมนิติศาสตร์อริยศักดิ์ชัยนะครับ โอ เอช เค หนึ่งศูนย์หก ชื่อเล่นชื่อโตนะครับ เลขประจำตัว สองแปดสองห้าสี่ ครับ
ครับก็ ถือว่าเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงในการช่วยประสานงานทั้งหมดในงานนี้เลยนะครับ
ครับ
แล้วก็วันนี้นะครับก็มีมวลสารต่างๆนะครับเดี๋ยวผมจะได้อธิบายนะครับว่าประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับ
ก็อันนี้คือวันนี้เรามาจัดที่ห้องสถาบันกษัตริย์ ซึ่งเป็นครั้งแรกที่เรามาทำบุญกันที่ห้องนี้นะครับ เราไม่เคยมีการมานั่งมาทำบุญกันที่ห้องนี้นะครับ ปีนี้ครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับ แล้วเนื่องจากว่าที่ห้องนี้มีหลวงพ่อสวนกุหลาบประดิษฐานอยู่ เราก็เลยคิดว่าตรงนี้น่าจะเป็นจุด เริ่มต้นที่ดีในการทำบุญในการสร้างทำเรื่องของโครงการของเราด้วยนะครับ
ก็ถือว่านะครับโครงการนี้นะครับเป็นโครงการที่เราทำให้ตึกยาวนะครับแล้วก็ จุดเริ่มต้นนะครับว่าวันนี้วันที่เก้าเดือนเก้าเนี่ยเขามาเริ่มที่ตึกยาวด้วยนะครับแล้วก็เพื่อที่ให้ทุกอย่างนะครับมีความ
ความเป็นสิริมงคล
เป็นสิริมงคลนะครับแล้วก็มวลสารต่างๆนะก็สมบูรณ์นะครับทั้งดอกไม้ทั้งอะไรนี้เราก็จะใช้ในงานนี้ทั้งหมดแล้วก็ได้ความร่วมมือนะครับทั้งศิษย์เก่า
เครือข่ายผู้ปกครอง
เครือข่ายผู้ปกครองนะครับเยอะมากแล้วคุณนิ่มด้วยนะครับเป็น
คุณนิ่มเจ้าของพื้นที่เจ้าของผู้ดูแลพิพิธภัณฑ์
รูปปัจจุบัน นะครับแล้วก็ โครงการเองนะครับทางพี่โตเองนี่ก็ได้เสนอให้กับทางโรงเรียนนะครับโดยท่านผู้อำนวยการผอ.ได้รับทราบอนุมัติเรียบร้อยนะครับทั้งเรื่องของการจัดสร้างและก็เรื่องของการทำพิธีในวันนี้
อนุมัตินะ ครับ
นะครับก็ถือว่าครบพร้อม
คือ คือเราอยาก จะเวลาเราทำกิจกรรมกับโรงเรียนเนี่ย ผมอยากให้ทำเป็นทางการมีการขออนุญาตถูกต้องนะครับจะได้เป็นตัวอย่างเราถือว่าเราจะทำเป็นตัวอย่างให้ให้ทุกรุ่นหรือทุกคนที่อยากมาทำงานกิจกรรมหรือ ทำอะไรเพื่อโรงเรียนเนี่ยทำให้เป็นถูกต้องอย่างเหมาะสมนะครับเพราะว่าเจ้าของสถานที่คือท่านผู้อำนวยการเพราะนั้นก็ต้องท่านให้ท่านได้รับทราบนะครับและให้ท่านได้อนุมัติเรานะครับ เราก็เอาโครงการนี้เสนอท่านท่านก็ยินดีที่จะที่จะให้เราทำให้เพราะเนื่องจากเรานำเงินทั้งหมดเนี่ยมาบูรณะตึกยาวแล้วก็มาดูแลพิพิธภัณฑ์ตึกยาวในนี้นะครับพึ่งพิพิธภัณฑ์เนี่ยงบประมาณมันค่อนข้างน้อย นะครับเราคิดว่าโอเคส่วนหนึ่งเราก็จะกันเอาไว้สำหรับ ทำพัฒนาพิพิธภัณฑ์ให้มันทันสมัยขึ้นให้มันดีขึ้นนะครับ
ครับก็ในมวลสารทั้งหมดนี้นะครับ เราได้ทำพิธีเนี่ยไปตั้งแต่วันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปดวันอาสาฬหบูชาที่ผ่านมานะครับแล้วก็ นะครับประเด็นก็คือว่าวันนี้เราทำพิธีครั้งหนึ่งนะครับที่โรงเรียน นะครับโดยตอนวันอาสาฬหบูชาเนี่ยเราก็ได้รับเมตตานะครับจากสมเด็จพุทธาจารย์ที่วัดไตรมิตรนะครับแล้วก็ สมเด็จธงชัยนะครับทั้งสองท่านนะครับแล้ววันนี้เนี่ยก็นิมนต์นะครับ คณะ
เจ้าคุณเจ้าคุณเจ้าวาดวัดเรียบ
เจ้าคุณ เจ้าว่าวัดเรียบนะครับซึ่ง
นะครับซึ่งเป็นเจ้าของที่
พูดง่ายนะครับก็คือวัดราชบูรณะเนี่ยอยู่ตรงข้ามเนี่ยนะครับในของที่นะครับแล้วก็ท่านก็ได้นะครับเมตตานะครับมาทำพิธีอธิษฐานจิตนะครับ
ซึ่งก่อนจะถึงวันทำพิธีที่ตึกยาวนะครับ ทางคณะผู้จัดทำนะครับได้นำมวลสารดังกล่าวนะครับ มาอธิษฐานจิตนะครับ ที่วัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหารนะครับประกอบด้วย ดินโป่ง แร่ดอกมะขาม แร่เหล็กน้ำพี แร่เหล็ก เศษชอล์กที่เคยใช้แล้วที่ตึกยาว ทองคำเปลวแท้ อิฐของตึกยาว โดยได้รับเมตตาจาก สมเด็จพระพุทธาจารย์สนิท และสมเด็จพระมหาราชมงคลมุนีหรือสมเด็จธงชัยในการอธิษฐานจิตในครั้งนี้
จะสร้างหมื่นองค์เท่านั้นนะครับ
นะเออ เออ เออเดี๋ยว เอาเดี๋ยวนะ
ขอบันทึกภาพหลวงพ่อ เดี๋ยวนี้ครับหลวงพ่อเลือกว่าประวัติ รับก่อนประวัติโลกคน
เออ
ประวัติหลวงพ่อ
ใส่ตุ่มไว้เลย เอามวลสารที่ จากที่ต่างๆบ้างพระเก่าๆบ้างอะไรต่ออะไรบ้าง แล้วก็น้ำมนต์สารพัด ร้อยวัดอะไรต่างๆบ้าง ก็ใส่แช่ถุง นะ แต่บางทีผงเนี่ยที่ได้มาที่ว่าวิเศษเนี่ย เราก็เอามาใส่น้ำมนต์ แล้วก็ เสกน้ำมนต์เทใส่ลงในผงนี้ น้ำมนต์นี้ก็จะกระจายไปทั่วถึงทุก ผงที่มีอยู่ในตึกทั้งหมด ก็คือว่ามวลสารนี้ถึงจะเล็กแต่ว่าสามารถแทรกซึมเข้าไปทั่วทุกอนูของผง ที่เราเอาทั้งพระเก่าทั้งอะไรจากตึกค่ายเสมา แล้วก็นับวันนับวันแล้วก็สะสมไปเรื่อยๆแล้วก็ใส่ในตุ่มนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆอ่านี่ก็จะมอบให้เลย เวลาใครมาขอผงก็นี่แหละ คือถ้าเราให้ผงแบบเป็นแท่งๆไปเขาก็เฮ้ย
สุดยอดแล้ว อันนี้ได้ได้
จริงไม่จริงไม่รู้แต่อันนี้เราไม่กลัว
ครับได้ได้สุดยอด อันนี้ได้ของสุดยอด
คือเราไม่กลัวเขาจะแบ่งแบ่งไปก็แบ่งไปไม่เป็นไรเราก็ยินดีให้เขาแบ่งนะ
ครับ
นะ
สุดยอดของเรา
เออเราผสม
สำเร็จแน่เรา
หลายๆอย่าง
ตัวนี้สำเร็จแน่
จ้ะเอาละขอให้ประสบความสำเร็จ
ผม
ขอให้เจริญรุ่งเรืองขอให้บรรลุเป้าหมายตามที่ปรารถนาทุกประการจ้ะ
มวลสารดังกล่าวนั้น ถือได้ว่าเป็นผงวิเศษของท่านสมเด็จธงชัย เพราะท่านได้รวบรวมจากน้ำมนต์หลายวัดแล้วก็นำมาหมักไว้ในโอ่ง เพื่อให้มวลสารดังกล่าวเป็นมวลสารศักดิ์สิทธิ์ใช้ในการตั้งต้นในการทำพระผงพระเครื่อง
และนี่เป็นแม่พิมพ์นะครับ ที่ แกะนะครับโดยแบบเราเห็นนั้น เป็นแบบนี้นะครับ เป็นปางมารวิชัยนะครับนี่เป็นต้นแบบนะครับ โดยที่จะมีส่วนผสมนะครับเป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะครับที่แตกหักนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมก็ได้ทำคัดมาแล้วนะครับแล้วก็ มีช็อคนะครับที่อยู่ในตึกยาวแห่งนี้นะครับหาไม่ได้แล้วนะครับ แล้วก็เป็น ดินโป่งนะครับ ผงวิเศษของสมเด็จธงชัยนะครับที่รวบรวมนะครับน้ำมนต์จากหลายๆวัดและผงต่างๆนะครับโดยแช่เอาไว้นะครับ เพื่อที่ใช้สำหรับทำพระของท่านนะครับ อิฐโบราณนะครับที่อยู่ที่ตึกยาวนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น หินนะครับ แก้วนาคราชนะครับเหล็กไหลนะครับแล้วก็ อุลกมณีนะครับคือหินอุกกาบาตนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นของที่หายากนะครับ มีข้าวตอกดอกไม้นะครับที่จะได้ร่วม ในการทำเป็นมวลสารด้วยนะครับแล้วก็อยู่ในพิธีในวันนี้นะครับ
โดยพิธีวันนี้นะครับได้รับเมตตานะครับจากเจ้าประคุณเจ้าอาวาสนะครับ วัดเลียบหรือวัดราชบูรณะนะครับ โดยวันนี้นะครับ ทางคณะ จะทำการอธิษฐานจิตโดยการสวดบทคาถาพระธรรมจักรนะครับ ตรงกับวันอาสาฬหบูชาเป็นวันที่มีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เกิดขึ้นโดยเนื้อหาของหลักธรรมนั้นว่าด้วยเรื่องของอริยสัจสี่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคและได้อธิบายใจความสำคัญของหลักของพระพุทธศาสนาหลักธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ค้นพบและวันนั้นพระอัญญาโกณฑัญญะ ก็ได้ดวงตาเห็นธรรม ทำให้วันนั้นมีพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ ครบองค์รัตนตรัย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะทุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามะ
สรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ภิกขเวปุเวอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังมันติมาชาตินาติตานิพุทธภโวติอิทัพโวจะภะคะวา เตภิกขุภะคะวะโตภาสิตังอภินันตุอิมัสมิงจะปะทวยาคารณมัสมิง เนอายสมะโต อายสมะโตโกทัญญาสัญญาโกทัญโยตเววนามา อโหสิติ นั่งสมาธิอธิษฐานจิตเอา
จากนั้นพระสงฆ์ที่ทำพิธี ได้นั่งสมาธิอธิษฐานจิตอีกเป็นเวลา สามสิบ นาทีครับ ครับ และผมจะนำเรื่องราวในการสร้างพระสมเด็จสวนกุหลาบนะครับมาให้ท่านติดตามชมได้ในตอนที่สองครับในตอนถัดไปนะครับขอบคุณที่ติดตามชมครับสวัสดีครับ